สวัสดีค่ะ วันนี้ WealthyBeliever จะมา นำเสนอเรื่อง Heart and Brain coherent จากแนวคิดของดร.โจ ดิสเพนซา ซึ่งทฤษฎีนี้เป็นเรื่องที่ สอนเกี่ยวกับ สภาวะที่หัวใจและ สมองทำงานสอดคล้องประสานกัน ไปในแนวทางเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ ดร.โจ ดิสเพนซาเอง ท่านก็ กล่าวไว้ว่า เราจำเป็นจะต้องฝึก เพื่อที่จะทำให้หัวใจและสมองสอดคล้องไปในทางเดียวกัน หากคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตไปในแนวทางที่ดีขึ้น คุณก็ต้อง พร้อมที่จะฝึกฝน และ ทำให้มันชิน ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกว่าสภาวะของหัวใจและสมองของคุณ จะทำงานสอดคล้องประสานกัน แล้วเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ ในที่สุด อาจจะฟังดูวิทยาศาสตร์ไปหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ และทฤษฎีนี้ได้เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วทั่วโลก ดร.โจ ดิสเพนซา เป็นนักวิทยาศาสตร์และนักเขียนระดับโลก ท่านได้อธิบายไว้ว่าชีวิตของเราไม่ได้เปลี่ยนแค่จากการกระทำ แต่เปลี่ยนจากวิธีที่เราคิด และเรารู้สึก แผ่ส่งออกไป ในขณะเวลาที่เราคิดบวก แต่ลึกๆเรายังรู้สึกกลัว ไม่มั่นใจ หรือไม่สมหวัง หัวใจและสมอง ก็จะไม่ทำงานสอดคล้องสื่อสารกันได้ดีเท่าไหร่นัก เหมือนพูดกันไม่รู้เรื่อง พูดกันคนละภาษา แต่เมื่อไหร่ ที่เราคิดดี รู้สึกดีไปพร้อมๆกัน และฝึกฝนบ่อยๆ หัวใจและสมองจะส่งคลื่นพลังงานไปในทิศทางเดียวกัน ร่างกายก็จะหลั่งสารแห่งความสุข ความสงบ ความมั่นใจ แล้วจะทำให้จิตใจเราเริ่มนิ่งขึ้น ชีวิต เราก็จะเริ่มเปลี่ยน อย่างที่เราไม่คาดคิด คำถามก็คือแล้วเราจะฝึก Heart and Brain coherent ได้อย่างไร ที่จะทำให้ หัวใจและสมองทำงานสอดคล้องกัน คำแนะนำมีตามนี้นะคะ ตามที่ท่านได้แนะนำไว้ อย่างเช่นตัวอย่าง หากเราสามารถ หาเวลา นั่งเงียบๆเพียงสัก5 นาที หายใจเข้าลึกๆแล้วนึกถึงความรักความอบอุ่นความสุข หรือคำขอบคุณ ซาบซึ้งในสิ่งดีๆที่เรามีอยู่แล้วอะไรก็ได้ถึงแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ จากนั้นรู้สึกเหมือนสิ่งดีๆนั้น อยู่กับคุณแล้วตอนนี้ฉันซาบซึ้งฉันขอบคุณ โดยไม่ต้องรอให้สิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาก่อน เพราะแค่คุณรู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว โลกภายนอกที่คุณหวัง งานประสบความสำเร็จ การเงิน ที่มีอย่างมากมายเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์ โลกภายนอก ก็จะแสดงออกขึ้นมาทันทีและ แสดงให้เห็นเป็นรูปธรรมในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณต้องฝึกฝน ให้ มากพอ จนคุณสามารถเข้าอยู่ในสภาวะ Heart and Brain coherent ได้นะคะ ใช้เวลา อาจจะ 2 อาทิตย์ 1 เดือน 2 เดือน หรือ 3 เดือน แต่จำไว้นะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับ ว่าคุณ สามารถที่จะลบ ความคิดลบๆของคุณออกไปได้เร็วแค่ไหน จำไว้นะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เริ่มจากภายนอกนะคะ แต่เริ่มจากภายในตัวคุณเอง เมื่อคุณคิดดี รู้สึกดี ทุกอย่าง ทำงานสอดประสานสอดคล้องกันได้อย่างดี คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความรัก การงานการเงินอุดมสมบูรณ์ สุขภาพที่ดีแข็งแรง หรือชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขความหวัง ความหมายดีๆ ที่คุณต้องการ ขอบคุณนะคะ ที่มาฟังพอดแคสต์ในวันนี้ และพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมหัวใจของคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิดค่ะ